มาเด้อจ้า มาปลูกในถั่วดินนำกัน มื้อนี้วันที่ 28 มิถุนา 2568 เนาะค่ะ แม่น้อยปลูกมัน มันบ่ขึ้น แม่น้อยก็เลยเอาในถั่วดินมาฝังนะคะ มันบ่มีมันค่ะ ปลูกข้าวโพดไปแล้วสองแถวค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียวปลูกไปแล้วสองแถว ตอนนี้ก็มาปลูกในถั่วดินต่อจ้ะ แต่เขาเจ้าปลูกจั่งใดละ แม่น้อยก็เฮ็ดตามความเข้าใจแม่น้อยนี่ล่ะ หลุมละสองในสามในก็ว่ากันไป แล้วแต่สิจับได้ นี่ค่ะ มันตาย มันบ่เกิดมัน มันไม่เกิดค่ะ ก็เลยเอาในถั่วดินมาฝังไว้ ปลูกเม็ดถั่วดินใส่หลุมละสองสามในนี่แหละค่ะ สามสี่ในแล้วแต่สิหยิบได้ หยิบออกมาจากกระเป๋าได้เท่าใดจักในก็เทลงไปโลด เขาเจ้าปลูกจั่งใดล่ะ แม่น้อยก็บ่เคยปลูก นี่ละมาปลูกเทื่อแรกในถั่วดินก็ได้ สามมัน มันก็บ่เกิดเนาะค่ะ มันสามมันบ่ค่อยเป็นหัว เขาเจ้าว่า แม่น้อยก็เลยหาแนวอื่นมาใส่ ใส่ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว บ่หลายดอกค่ะ แม่น้อยนึกว่ามันสิมีหลายเม็ดเนาะ ข้าวโพด ถุงหนึ่ง ข้าวโพดซองหนึ่งมันสิมีอยู่ประมาณ 80 เม็ด แม่น้อยก็ลองเอาซื้อมาสองซอง ปลูกแล้วล่ะค่ะข้าวโพด ตอนนี้ลองมาฝังในถั่วดิน ในถั่วลินเพิ่นนะ ในถั่วดินกิโลละ 75 บาทค่ะ ทีแรกแม่น้อยว่าสิเอาอันนั้นมาปลูก หาซื้อในมันบ่ได้ ไอ้อิหยังก็ค่ะ หญ้าก็ขึ้นละ ไอ้แม่น้อยว่าสิซื้อต้นอันนั้นมาปลูก มันบ่มี บักแตงไทยนะคะ เขาเจ้าว่ามันเบิดขาดตลาดว่าซั่น หว่านไปบักหลายหนึ่ง กิโลหนึ่ง จักยามใดสิปลูกแล้ว สวกสวกโลด ห่างโพดอยู่บ่คะ หรือถี่โพด บ่จักเด้ออันนี้ ปลูกไปโลด ฝนก็ตกรินนะคะนี่ มื้อนี้ ฝนตกริน แต่เฮากะ มันเย็นเนาะค่ะ อากาศมันเย็น ก็เลยมาปลูกในถั่วดิน ไผว่างมาเด้อ แนะนำได้เด้อค่ะ ว่าปลูกจั่งใด กิโลหนึ่งถุงบักใหญ่หนึ่ง ปลูกจักโมงสิแล้ว ห่างโพดอยู่บ่คะ หรือถี่โพด เลิกโพดอยู่บ่ หรือตื้นโพด มันบ่เกิดนะคะ มันตายหลายๆ บางทีแถวนี้แฮ่งตายสุดแถว แม่น้อยก็สิฝังไปเรื่อยๆ ล่ะค่ะ แถวนี้ปลูกข้าวโพดค่ะ ปลูกข้าวโพดไปฮอดพุ้นละค่ะ หม่องร่มอยู่พุ้น แม่น้อยปลูกมาแต่พุ้น โอ้ย ฝนเริ่มมาแฮงแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยปลูกในถั่วดินต่อกันจ้ะ โทรศัพท์เพิ่นจะเข้าฮ่ม ย่างซ้ำ อยู่กระเป๋าเสื้อก็เต็มกระเป๋าเสื้อแม่น้อย จักยามใดสิปลูกแล้วหั่นนี่